การเปลี่ยนนายจ้างของแรงงานต่างด้าวในช่วงสถานการณ์ COVID-19 เนื่องจากมีประกาศเรื่องการห้ามแรงงานต่างด้าว เดินทางข้ามจังหวัดทำให้แรงงานต่างด้าวที่ต้องการจะเปลี่ยนนายจ้างเปลี่ยนได้เฉพาะนายจ้างที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันเท่านั้นและต้องตรงตามเงื่อนไขการเปลี่ยนนายจ้างของแรงงานต่างด้าว 6 ข้อดังนี้ ข้อที่ 1 นายจ้างเลิกจ้างหรือเสียชีวิต ข้อที่ 2 นายจ้างล้มละลาย ข้อที่ 3 นายจ้างกระทำทารุณกรรมหรือทำร้ายร่างกายลูกจ้าง ข้อที่ 4 นายจ้างไม่ปฏิบัติตามสัญญาจ้างหรือกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ข้อที่ 5 ลูกจ้างทำงานในสภาพแวดล้อมที่อันตรายต่อชีวิตจิตใจหรือสุขภาพอนามัย และข้อที่ 6 นายจ้างใหม่ยินยอมชดใช้ค่าเสียหายให้นายจ้างเดิม สรุป ยังไม่สามารถเปลี่ยนนายจ้างข้ามจังหวัดได้ สามารถเปลี่ยนได้เฉพาะนายจ้างที่อยู่ภายในจังหวัดเดียวกันเท่านั้นครับ